โอ้โห ดูฮะ บัวดินสีเหลือง ออกดอกเพียบเลย เนี่ยฮะสวยงามมาก นี่ฮะ เห็นไหม ตรงข้างสนามหญ้าเนี่ย สวยงามจริงๆ สวัสดีครับ บรรยากาศยามเย็นๆ เดินออกกำลังกาย มาเจอโซนนี้ ดอกบัวดินสวยๆ เนี่ยฮะสีเหลืองๆ สวยงามมาก นะก็ เป็นบัวดินที่ มันหล่นมันร่วงมาจากบนแฟลตนั่นนะด้านบน เจ้าของเขาคงปลูกใส่กระถาง แล้วพอมันมีเมล็ดเนี่ย เมล็ดมันก็จะ ตกลงมานะหล่นลงมานะ แล้วก็ฝังดินอยู่แถวนี้ แล้วก็ ออกดอกสวยๆ ให้ชมกันเยอะแยะเลย อ่ะเดี๋ยวไปดูฮะ เนี่ย ดอกบัวดินสวยๆ ออกดอกกันเพียบเลย ปีนี้ถือว่าน้อยมากนะ ปกติทุกปีนี่จะ เกิดแบบเยอะ เยอะมากๆนะ สีเหลืองๆสวยๆแบบนี้น่ารักเลยนะนี่ฮะ ดอกอาจจะไม่ใหญ่ไม่ แต่ว่ามันก็สีเหลืองแบบเหลืองสดสวยจริง นะ นี่ฮะ ก็จะออกเรื่อยๆนะถ้าเกิดว่า ไม่โดนตัดก่อนนะ เพราะว่า คนสวนเขาก็ต้องมา ตัดหญ้าเหมือนกันนะถ้าหญ้ามันรกเขาก็เริ่มตัด พอตัดปุ๊บมันก็จะหายไป แต่ว่าเนี่ย ตูมเพียบเลยนี่ ตูมเพียบ พวกนี้พอเวลาที่เขาออกดอกนะ เขาก็จะติดเมล็ดด้วยนะ เมล็ดของเขาก็สามารถที่จะเอาไปเพาะได้ เดี๋ยวนายเล็กพาไปดู เมล็ดของเขานะ เดี๋ยวหาดูว่ามีเมล็ดหรือเปล่า เจอแล้วเจอแล้ว นี่ฮะ นี่ เมล็ดของเขาเป็นแบบนี้เนี่ยมันมีฝักแล้วก็มีเมล็ด ในแต่ละเมล็ดเนี่ย ว่าในแต่ละฝักเนี่ยมีเมล็ดเยอะเลยนี่แบบนี้เลย นี่แหละมันก็จะร่วงหล่นลงพื้นแบบนี้เนี่ย แล้วก็จะงอกเป็นต้นเล็กๆนี่เห็นไหมต้นมีแต่ต้นของเขาทั้งนั้นเลยเนี่ยต้นเล็กๆแบบนี้ เตรียมออกดอกเพียบ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ